หนึ่งวัน หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ ช่วงนี้มีคอนเทนต์ที่น่าทำ หลายคอนเทนต์มากเราก็เลยทำออกมาได้ถี่ นะครับ ผิดกับบางช่วงเนาะตอนต้นเดือนที่มันเกิดสงครามนะครับ คอนเทนต์ไม่ค่อยมีให้ทำเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยไม่ได้ค่อยทำมาสำหรับช่องนี้ก็คือคอนเทนต์ต้องแน่นจริงนะครับ ช้าหน่อย นะครับ เราก็มีอะไรให้เล่นเยอะๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำ เรื่อง story เนี่ย ที่จะทำออกมาได้อย่าง อย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ มากกว่าช่องแรก เพราะว่าช่องแรกเนี่ย คือมันเป็นการอัปเดตข่าวรายวันนะครับ ผมก็ย้ำว่าช่องนั้นอ่ะ ถ้าเกิดจะวิเคราะห์อะไรก็ฟังไว้ระดับหนึ่งละกันนะครับ แล้วก็ช่อง Amazing Moon Story ก็น่าจะ ฟังไว้อีกระดับหนึ่งนะครับ ก็อย่าปักใจเชื่ออะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แต่ว่าให้ไต่สเต็ปในการฟังนะครับ เพราะว่ามันข้อมูลมันจะแน่นกว่า ตอนนี้นะครับ มันก็มีสัญญาณของตลาดกระทิงค่อนข้างเยอะ นะครับ ในเรื่องของ Bitcoin จะไป หนึ่งแสน อีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้จะไป หนึ่งแสน ซึ่งส่วนตัวหลายคนมองว่า สามถึงห้า เดือน แต่ผมว่าไม่ถึงนะครับ อาจจะอยู่ใน สาม เดือนนี้ด้วยนะครับ หนึ่งในตัวแปรที่ทำให้เกิด การผิดพลาดนะครับของไซเคิลและก็ทางสถิติ นั่นก็คือเรื่องของ ETH ทั้ง ทั้งของ BlackRock นะครับ แล้วก็ทางของจีนกับฮ่องกง นะครับ แล้วรวมถึงจะมีญี่ปุ่นด้วย แล้วก็เกาหลีใต้นะครับ ที่จะเข้ามา ก็เลยทำให้การวิเคราะห์แบบนี้ ตามสถิติถ้าเอาปี สองพันยี่สิบสี่ มาครอบเอาไว้เนี่ย ผมบอกเลยว่าปีนี้ very hard นะครับ เดายากมาก นะครับ เดายากไม่มีทางเดาได้นะครับ แต่เรารู้แหละว่ามันกำลังกระทิง แต่การกระทิงเนี่ย อาจจะเป็นเวลาที่ เรารู้สึกว่าเราควบคุมไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเรา ช้าไปแล้ว นะครับ ดังนั้น ตอนนี้สิ่งที่จะต้องดูเนี่ย พอยต์แรกเลยคือเรื่องของคดีของ Do Kwon นะครับ เนื่องจากคดีของ Do Kwon เนี่ยออกมาแล้วนะ ว่า ว่านะครับ ตลาดเนี่ย มันไม่น่าจะทุบ นะครับ อ่ามันมีอินโฟหลายคนนะ ก็วิเคราะห์ แนวทางของ Do Kwon เนี่ย โดยใช้ทฤษฎี ฝั่งของ อ่าคดีแพ่ง นะครับ ว่า Do Kwon จะต้องเสียค่าปรับเท่าไหร่ แล้วเอามาดูแนวโน้มในระยะสั้นกับระยะกลางนะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมอ่ะผมไม่ค่อยอยากให้ สรุปแนวโน้มในระยะกลางเท่าไหร่ ให้สรุปแนวโน้มในระยะสั้นนะครับดู point สภาพแวดล้อมไป แต่ละ point นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่ผมดูก็คือเรื่องของคดีของ Do Kwon เนี่ย อินฟูหลายคนบอกต้องทุบแน่โดยข่าวนี้ แต่ผมคิดสวนทางกัน นะครับว่า ถ้าเกิดมันจะใช้ข่าวนี้ในการทุบจริงๆเนี่ยมันต้องใช้แล้ว นะครับมันต้องใช้แล้วเพราะว่า มันมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมหนึ่งคือสงครามสองคือเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่หนึ่งพฤษภาคม เขาต้องใช้แล้วแน่นอนนะครับในการทุบแต่ตอนนี้ยังไม่ใช้โดยที่ เอา เรื่องของคดีแพ่งเนี่ยสองครั้งมาเล่นนะครับครั้งแรกคือ ประมาณ สัปดาห์หรือสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ Do Kwon เนี่ยจะต้องมีการเสียค่าปรับ โดยทาง ศาลเนี่ยเขาให้ อ่า ผู้เสียหายหลายคนนะครับคือลูกความอ่ะ เอา ตอบแบบแบบสอบถามนะครับว่า Do Kwon จะต้องเป็นยังไง ก็ได้ผลสรุปว่า Do Kwon ผิดจริงนะครับอันนั้นอ่ะเราไปดูมาตราย่อยๆเอา นะครับซึ่งผมว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ พอมาข่าวที่สองเนี่ย Do Kwon จะต้องเสียกับ ที เอฟ แอล เนี่ย Do Kwon จะต้องเสียร้อยล้าน นะครับร้อยล้านดอลลาร์ เป็นก้อนใหญ่ๆอีกกองหนึ่งอีกกองหนึ่งคือประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านนะครับ สี่จุดสาม พันล้านประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งแล้วก็จะมีก้อนย่อยๆอยู่ นะครับซึ่งผมจะไม่เจาะรายละเอียดข่าว แล้วเขาก็บอกว่าศาลเนี่ยเขาจะ อันเนี้ยเป็น reference จากศาลเลยนะครับแต่เป็นศาลแพ่ง หลายคนก็เอา ไอ้เรื่องของศาลแพ่งเนี่ยมาสรุปนะครับว่า มันจะต้องเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับแต่ผมผมผมบอกประมาณนี้ว่าทุกอย่างมันเป็นการเมือง นะครับแล้วหนึ่งคือ เอส อี ซี เนี่ยเขาต้องการเงินเยอะ นะครับในการเสียค่าปรับ เนาะเขาก็เลยพยายามที่จะต้องทำให้คดีของ Do Kwon เนี่ยจะต้องอยู่ที่ เป็นคดีของการฉ้อโกงนะครับค่าปรับเนี่ยถ้าเกิดฉ้อโกงอ่ะจะได้ประมาณหมื่นล้าน ใช่ไหมในช่วงนั้นนะครับ แต่ปัญหาคือ หมื่นล้านอ่ะมันจะ มันจะได้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้ นะครับเนื่องจากว่า ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูใน สินทรัพย์ที่ทาง ที เอฟ แอล กับทาง Luna Foundation Guard หรือ Terraform Lab นะ ที เอฟ แอล นะครับมีอยู่มันไม่พอ นะครับฉะนั้นการถือครองหลักๆของเขาเนี่ยเขา โดยเฉพาะ ที เอฟ แอล เขาจะมี Luna ค่อนข้างเยอะกับ Ustc นะครับแล้วก็ตัวของ Luna Foundation Guard หลักๆเนี่ยเขาจะมี มีเม็ดเงิน เอ แวค ค่อนข้างเยอะนะครับ กับตัวของ อ่า Luna แล้วก็ Ustc เหมือนกันนะครับ มี Luna Classic บ้าง นะครับ มีการเพิ่มเติมมานะครับ ดังนั้นก็เลยออกมาหลายทฤษฎีมากๆ ซึ่งผมจะไม่เจาะในคลิปนี้นะครับ ก็เลยสรุปว่าจะเอา Luna สองออกเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เชื่อว่าจะต้องมีการปั่น ก็อยู่ในสามเหรียญนี่แหละ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ทั้งตัวของ Luna Ustc นะครับ Luna Classic ไม่รู้จะปั่นตัวไหน แต่จะต้องมีการปั่นแน่นอน แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของการปั่น นะครับ เราก็ต้องดูใน หลายๆเรื่อง หลายๆบริบท นะครับ ว่า ข่าวมันจะเป็นการปั่นไหม นะครับ แล้วจะเป็นการทุบไหม ซึ่ง พอมาดูบริบทเนี่ยว่า Do Kwon จะต้องเสียเท่าไหร่ นะครับ รวมถึง รวมถึง อ่า เม็ดเงินที่มหาศาลเนี่ย รวมถึง คงคลังที่ Do Kwon เหลืออยู่นะครับ Do Kwon เนี่ยจะต้องออกมาได้สองแบบคือ ระดมทุน นะครับ ไปทำเหรียญเพิ่มไหม นะครับ หรือว่าจะไปขอแหล่งเงินทุนเพิ่มเพื่อจะมาเสียค่าปรับใครจะให้ใช่ไหม นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือปั่นเหรียญ นะครับ ซึ่งเหรียญตอนนี้ที่มีอยู่ก็มีแค่สามเหรียญเนี่ยแหละ จะออกมาปั่นตัวไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน จะออกมาระดมทุนตัวไหน ขอทุนตัวไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะบริษัทในเครือข่ายเขาก็มีเยอะ แต่ใครเขาจะให้มา มา มาใช้หนี้อะเนาะ มันก็ต้องไปทำธุรกิจเพิ่มหรือก็ อ่า ระดมทุนหรือ ปั่นเหรียญใช่ไหม นะครับ ดังนั้นดูจากปัจจัยสภาพแวดล้อมเนี่ย ผมบอกยากนะครับ แต่ สรุปคร่าวๆว่าไม่น่าทุบ ไม่น่าใช้ข่าว Do Kwon ทุบ นะครับ เขาต้องตกลงที่ราคากันแล้ว นะครับ ว่า เอส อี ซี เนี่ยต้องการเท่าไหร่ นะครับ ถ้าได้หลักพันล้านแบบเดียวกับ Ripple ก็โอเค นะครับ แต่ไม่รู้ว่า Ripple เขาจะจ่ายไหวไหมนะครับ พันล้านเนี่ย แล้ว Do Kwon จะต้องจ่ายไหวไหม นะครับ ซึ่ง ทาง Do Kwon เองอ่ะจะต้องมีการตกลงอ่ะนะ แล้วก็ ที เอฟ แอล นะครับ ตกลงกับวานอ่ะที่อยู่ข้างบนว่า เอ้ย เขาจะต้องมีการ ปั่นเหรียญตัวไหนหรือเปล่า นะครับ เอาเหรียญตัวไหนขึ้น ถึงจะคุ้ม นะ ซึ่งเราไม่ขอฟันธง แต่ต้องทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้หนี้ แล้วก็หนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆ นะครับ หลีกเลี่ยงบาลีไม่ได้เหมือน เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วย นะครับ บอกขอค่าปรับเท่านี้เท่านี้ไหม จนกว่า คดีอาญาจะมีการสรุปว่า Do Kwon เนี่ย ฉ้อโกงไหมทำความผิดแบบไหน ซึ่งค่าปรับเนี่ยถ้าเกิดไปทางฉ้อโกงคือหมื่นล้าน นะครับถ้าแต่ถ้าเกิด สรุปออกมาไม่ได้ว่า Do Kwon ฉ้อโกงหรือเปล่า นะครับแต่ก็อาจจะมีค่าปรับที่ ต้องว่ากันสักร้อยล้านพันล้าน ผมว่าจะมีอีกก้อนแน่นอน นะครับ ซึ่ง ส่วนตัวผมน่ะ ผมก็ว่าประมาณนั้นนะครับคือไม่น่าจะทุบ นะครับเรามาดูทฤษฎีกันนะครับว่าถ้าเกิดทุบกับไม่ทุบเป็นยังไงถ้าเกิดทุบเนี่ย ราคา Bitcoin อาจจะลงถึง ห้าหมื่น หรือ สี่หมื่น อันนี้ประเด็นแรกนะครับกับกับประเด็นที่สองคือไม่ทุบเนี่ย นะครับคือพุ่งเนี่ย ประเด็นแรกเราต้องมาดู Bitcoin เหมือนกันเพราะกราฟของ Bitcoin เนี่ยมันก็เลือกได้สองทางเนาะ แต่ ผมมองแบบ Elliott Wave มากกว่า นะครับทั้งกราฟ Day กับกราฟ Week นะครับโดยเฉพาะกราฟสี่ชั่วโมงตอนนี้คือกำลังปิดปิดเส้นแล้วนะครับเส้นจะตัดกันแล้ว นะครับเราก็มาดูว่าแท่งมันจะเป็นยังไงนะครับแท่งเทียนแต่กราฟ Day เนี่ย ถ้าจับตอนช่วงที่ Bitcoin เนี่ยจาก สามหมื่นเก้าพัน ขึ้นมาถึง เจ็ดหมื่น เนี่ยนะครับ โอ้ยน่าสนใจมากนะครับเพราะ Bitcoin ลงไปถึงประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นเก้าพัน เอง ว่ามันจะเป็นจังหวะที่ใกล้กันเลยนะครับว่า Bitcoin จะค่อยๆขึ้นไป ก็หมายความว่า Bitcoin จะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ ตามสถิติคนบอกว่าห้าถึง สามถึงห้าเดือนผมว่าไม่ถึงด้วย นะครับ ไม่ถึงของผมหมายความว่าถ้าหลัง เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นนะแล้ว Bitcoin มันไปเรื่อยๆนะครับคือหมายความว่าราคาที่ประมาณ หกหมื่น คุณไม่มีโอกาสได้เก็บ นะครับ ห้าหมื่น หกหมื่น เนี่ย ยากแล้ว นะครับอาจจะไป เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงแสนนะครับรอบนี้อาจจะถึงประมาณเกือบแสนสอง อาจจะไปหยุดที่แสนหนึ่ง นะครับหรือเกือบแสนหนึ่ง อันนี้ผมมองภาพขึ้นนะ นะครับ ฉะนั้นมันไม่ใช่ตัวพิสูจน์ของ Bitcoin อย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของ Ethereum ด้วย นะครับ Ethereum เนี่ย มันมีเม็ดเงินก้อนหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วเขาสงสัยว่าเป็นของจัสตินซันหรือเปล่าเพราะว่า มูลค่าของ ETH เนี่ยประมาณสี่ร้อยห้าล้านนะครับ นะครับแล้วก็มีเรื่องของ Stablecoin ประมาณ เก้าสิบหกจุดแปด ล้านแล้วก็เข้าในกระดาน Binance เป็นหลักด้วยนะครับ รวมเงินก็ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบแปด Ethereum นะครับประมาณ สี่ร้อยห้าจุดหนึ่งเก้า ล้านนะครับที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ข้อมูลจาก Look On Chain นะครับเป็นเม็ดเงินก้อนใหญ่คล้ายๆกับช่วงของเดือนมีนากุมภาที่ Ethereum เป็น mini bull run นะครับ ฉะนั้น ข่าวของ Do Kwon เนี่ยมันออกมาอย่างนี้นะครับคนมีการเดาว่าทาง อ่าศาลเนี่ยจะมีการพิจารณาว่าเอ้ยตกลงแล้วอ่ะถ้าเกิด ศาลจะต้องสรุปเนี่ยนะครับแล้วมันมีผลดีกับ Luna อาจจะมีการ repeg นะครับแต่ผมเชื่อว่าศาลจะไม่สั่งออกมาแบบนั้นโดยตรงว่าเฮ้ย มันจะต้อง repeg คุณจะต้องกลับไป repeg นะครับ อาจจะไม่ใช่นัยยะอย่างนั้นโดยตรง นะครับอาจจะเป็นนัยยะโดยอ้อมนะครับเพราะว่าศาลเขาจะไม่ยุ่ง อ่าวิธีของบริษัทอยู่แล้วว่าคุณต้องกลับไป repeg นะครับคุณมีขั้นตอนหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงบ้างให้บริษัทกลับไปทำเอง นะครับแต่อาจจะมีบาลีเลี่ยง นะครับเพื่อไม่ให้ตลาดเนี่ย โตเร็วเกินไป นะครับเพราะว่าศาลสั่งบอกกลับไป repeg ได้เนี่ยโอ้ยมันจะมีช่องโหว่เยอะนะครับสิ่งที่น่าสนใจที่ผมนำเสนอไว้ในช่องแรก นั่นก็คือเรื่องของการ repeg นะครับแต่เป็นการ repeg แบบบาลีอ้อม นะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะไปสอดคล้องกับ กับ คดีของ Coinbase แล้วก็ Binance ก่อนหน้านั้นที่เสร็จจะฟ้อง Coinbase กับ Binance จะมีอยู่สองอย่างด้วยกัน หนึ่งนะครับคือเหรียญ Security นะครับ Binance Coinbase ขายเหรียญ Security ตอนนี้ Coinbase รอดแล้วเรื่องของ Security ยังรอของ Binance อยู่นะครับกับเรื่องที่สองคือเรื่องของ การสเต็ก นะครับ ตรงนี้ คือทาง เอส อี ซี เนี่ยมีการฟ้องร้องว่าไอ้ดอกในในการ stake เนี่ยมัน มันเป็นการโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่านะครับมันให้ดอกเบี้ยที่เยอะเกินไป Binance ก็นานาจิตตังคือ มีการให้ข้อมูลนะครับว่าเอ้ยอันเนี้ยมัน มันไม่ใช่เหมือนระบบของธนาคารนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นได้นะครับผมคิดว่าไม่ได้สำคัญเท่าไหร่คือเขาเขาสู้กันในตรงนั้น ดังนั้นสิ่งที่ผมสรุปออกมาเนี่ยนะครับผมคิดว่า อันนี้ผมต้องบอกเพราะผมคิดว่า ขั้นตอนที่จะไปสู่การรีเพคได้ อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ ดอกเบี้ย นะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนก่อนล่มนะครับ ทาง Terra เนี่ยให้ดอกเบี้ยในการฝากเนี่ย นะครับเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีค่อนข้างสูงคือ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ระยะหรือช่วงเวลานะครับแล้วแต่เดือนแล้วแต่กรมธรรม์ จะเรียกกรมธรรม์หรืออะไรก็ได้นะครับในแต่ละช่วงในแต่ละจังหวะ นะครับก็คิดดอกได้สูงนะครับ ส่วนหนึ่ง เสกพยายามจี้ตรงนี้ ให้เราเห็นนะครับให้ให้ทางฝั่งของคริปโตเห็นนะครับว่าโอกาสในการเติบโตยากนะครับหนึ่งคือมันจะไปสอดคล้องกับ Ethereum ด้วย นะครับสิ่งที่ตามมาจาก Ethereum ในเม็ดเงินก้อนนี้นั่นก็คือ Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับซึ่ง จะ approve เนี่ยตอนประมาณเดือนกรกฎาคม อันนี้เป็นจุดนัดพบนะครับ จุดนัดพบมิถุนากรกฎาคมจุดนัดพบเลยของ Ethereum Spot อี ที เอฟ นะครับแต่ส่วนตัวผม ผมว่าน่าจะยาก นะครับน่าจะมีการผ่านอะไรค่อนข้างอย่างเงี้ยค่อนข้างยากนะครับ แต่ส่วนตัวผมว่า น่าจะเป็นเหตุผลที่สอดคล้องกัน นะครับ คือตลาดเนี่ย มันส่งสัญญาณแล้วล่ะ นะครับว่าจะเป็น mini bull run อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วตัวของ Ethereum เนี่ยจะระเบิดราคาเมื่อไหร่ ต้องดู Bitcoin เหมือนกันนะครับในแต่ละช่วงอาจจะไม่ได้ ระเบิดได้เท่า Bitcoin เพราะวาฬรายใหญ่เขาจะเล่น Bitcoin ก่อน นะครับแต่มันก็จะมี altcoin บางเหรียญที่ มีการระเบิดเป็นพิเศษ อาจจะเป็น Sol เอ็กซ์ อาร์ พี Luna สองจุดศูนย์ Ustc นะครับก็ได้ นะครับตามจังหวะตามช่วงเวลาเพราะครั้งที่แล้วในเดือนตุลาเป็นโซไปแล้วนะครับรอบนี้จะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี หรือ Luna เรามาตัดสินกัน นะครับเรามาดูกันว่าแนวโน้มเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ฉะนั้นส่วนใหญ่ผมมองภาพภาพรวมนะครับเป็น bull bull market mini bull market นะครับ Bitcoin จะไปอีกระดับหนึ่งแล้วก็จะมีคดีเรื่องของ Do Kwon เอ็กซ์ อาร์ พี เข้ามาแทรกนะครับเพื่อจะได้เห็นการเติบโตของ ของ altcoin บางกลุ่มบางเหรียญนะครับฉะนั้น อะไรที่วัดเป็น cycle เนี่ยยาก นะครับจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรา ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เราจะมองว่าเออตรงนี้มันเป็น เป็นตรงนี้นะครับเป็นแบบนี้แล้วเราจะมีโอกาสในการเก็บ นะครับ ผมบอกแล้วว่า altcoin คุณจะมีอีกเยอะ นะครับหาตัวที่ยังไม่ขึ้น แต่ตัวไหนที่จะขึ้น ให้รีบใส่แล้วกัน นะครับรีบไอตัวไหนที่มีคดี คุณก็ต้องเสี่ยงเอานะครับในการใส่เพราะว่าบางทีเนี่ย มันไปแล้วมันไปเลยนะครับเพราะว่ามันตลาดมันจะเข้าเข้า bull market แล้ว นะครับในปีหน้า ตาม cycle อาจจะปีหน้านะครับแต่สำหรับปีนี้เราก็มาว่ากันก่อนนะครับก่อนการเลือกตั้งจะไปออกมาเป็นยังไง นะครับ ดังนั้น ผมมองแบบนี้นะครับ มองแบบนี้มองเป็นเป็นเป็น bull มากกว่า มากกว่า bear นะครับ มากกว่า แบบว่าราคาจะนิ่งอยู่เงี้ยไปอีกหลายเดือนเลย นะครับ ผมบอกว่ายาก ยากมากนะครับ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเป็นแบบเก่าไม่ได้ นะครับ แต่ว่ามันเดายาก นะ ก็ว่าไว้ประมาณนี้นะครับว่า คำสั่งศาลเนี่ย มันจะออกมาก็อาจจะเป็นตัว กระตุ้นนะครับ ราคาของ Luna Ustc แล้วก็ Ethereum นะครับ แล้วก็ตัวตลาดด้วยนะครับที่ เอส อี ซี เนี่ยจะเข้าไปสู่การแพ้คดี ในอีกหลายๆคดี อันนี้เรามาว่ากัน นะนะครับว่าจะออกมาเป็น แบบที่ผมพูดหรือเปล่า หรือจะมีตัวแปรอะไรที่ ที่ต้องเพิ่มต้องดูในช่วงของระยะสั้นนะครับ ดูวันต่อวัน แต่โดยภาพระยะกลางเนี่ย น่าจะประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นคดีของ Do Kwon จะไม่ต้องออก คือจะไม่ต้องออกไม่ใช่นะครับ หมายถึงความว่า มีโอกาสสูงที่ออกมา แล้วไม่สามารถหาข้อสรุปว่า Do Kwon จะ แพ้ คดี แบบขาดลอยหรือเปล่า อันนี้เราต้องมาดู โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Mission New Moon VIP กับ Luna Classic นะครับ กับ Luna เราก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านต้อง Amazing Moon Story นะครับ แล้วก็ผมก็ฝากสำหรับ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำแล้วกันนะครับ ก็จะเปิด กันอีกทีประมาณ กลางเดือนพฤษภาคมนะครับ เนื่องจากต้นเดือนมีคนมาสมัครก่อนก่อนสงกรานต์ นะครับ ก่อนปิดเมษาไม่ว่าง นะครับ ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะว่า โอ้ น่าจะหนักพอสมควรนะครับ ก็จะเรียนแบบตัวต่อตัวด้วยนะครับ นัดได้เท่าไหร่ก็นัดตามนั้น จากนั้นจะเปิดไม่เยอะนะครับ ก็รีบจองรีบสมัครแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมด้วยกันนะครับ เราก็หวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon นะครับ แล้วก็หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Bitget เว็บ สาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้